สโมสรแมนเชสเตอร์ ซิตี้คือทีมที่ได้รับเงินชดเชยจากการปล่อยตัวนักเตะไปรับใช้ทีมชาติในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มากที่สุดสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติหรือ fifa ได้มีการแจกจ่ายเงินชดเชยให้กับบรรดาสโมสรต่างๆภายใต้โครงการ Club Benefit Program โดยจะเป็นการมอบเงินชดเชยให้กับสโมสรที่ปล่อยตัวนักเตะไปลุยทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกซึ่งถ้าหากทีมชาติของนักเตะสามารถทะลุไปเล่นรอบลึกๆได้เงินชดเชยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันส่วนอัตราการจ่ายเงินชดเชยของ fifa สโมสรต้นสังกัดของนักเตะจะได้รับเงินตกหัวละ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ แปดพันหนึ่งร้อย ปอนด์ซึ่งจำนวนเงินดังกล่าวก็จะนำไปคูณกับจำนวนวันของนักเตะที่เข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลก The Times สื่อดังจากอังกฤษออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ ซิตี้จะได้รับเงินชดเชยจำนวน สี่จุดห้า ล้านปอนด์หลังปล่อยนักเตะ สิบหก คนไปลุยฟุตบอลโลกโดยนักเตะคนสุดท้ายของทีมเรือใบที่ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ก็คือคูเลียนอัลบาเลสกองหน้าทีมชาติอาร์เจนตินาที่เตรียมลงเล่นเกมนัดชิงชนะเลิศกับฝรั่งเศสส่วนอันดับที่สองก็คือทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาที่จะได้รับเงินราวๆ สามจุดสามสอง ล้านปอนด์แม้ว่าจะปล่อยตัวนักเตะไปถึง สิบเจ็ด คนมากกว่าแมนซิตี้หนึ่งคนแต่จะได้รับเงินชดเชยน้อยกว่าเนื่องจากนักเตะบาร์เซโลนาส่วนใหญ่ลงเล่นให้กับทีมชาติสเปนที่กระเด็นตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายไปอย่างรวดเร็วส่วนบรรดาทีมดังในอังกฤษอาทิแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับเงินไป สองจุดเก้าสอง ล้านปอนด์จากนักเตะ สิบสาม คนเชลซีจะได้เงินไป สองจุดสี่หก ล้านปอนด์จากนักเตะ สิบสอง คนสเปอร์จะได้เงินไป สองจุดสามสอง ล้านปอนด์จากนักเตะ สิบเอ็ด คนอาร์เซนอลจะได้รับเงินไป สองจุดหนึ่ง ล้านปอนด์จากนักเตะ สิบ คนและลิเวอร์พูลจะได้รับเงินไป หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านปอนด์จากนักเตะ เจ็ด คน ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ